สวัสดีครับน้องแปนได้ยินไหมฮะ
สวัสดีครับผม
เป็นไงบ้างครับความรู้สึกหลังจากตีเสมอเขาได้เอาชนะเขาได้อย่างสุดมันเลย
โอ้ยต้นเกมก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมแล้วครับผม โอเมนโดนบอลดัมกดเลนนี่ยอมเลย
โอ้โห
โอ้โหเป็นไงเป็นไง โอ้โหโอ้โหเบาดับ
เบาดับมีอะไรจะพูดไหมเบาดับมีอะไรจะพูดไหม
เบาดับมีอะไรพูดไหมเบาดับมีอะไรพูดไหมเบาดับ
เล่นไม่เป็นครับบอล
แล้วเลือกมาทำไมฮะ
เวลามันหมดเรื่องไม่ทันเหรอ
มีอุบิเหตุนิดหน่อยครับในการเลือกตัว
อันนี้เราฮานะนี่ยังพอยื้อไปถึงนานนะ
บอกก่อนเลยว่าครับบอลดัม คือต้องถามคุณเสกซ่าคุณวินซี่ก่อนว่าบอลดัมยูเลนเนี่ยโปรลีกมีเล่นไหมฮะ
เคยมีมาเมื่อนานมาแล้วครับพี่ไม่มีใครเขาทำกันแล้วครับ
ใช่ไหมฮะ
คุณคือตำนาน คุณคือตำนาน
ละฮะ
จริง
ตำนานที่ใกล้